สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง Super Ball Diary นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา DIY นะครับ ติดสปอตไลท์ด้วยตัวเองนะครับ ในรถ Honda New Forza สามห้าศูนย์ Gen สอง นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ไฟนี้ก็คือผมมีอยู่แล้วนะ ผมถอดมาจากรถคันเก่านะครับ ที่ผมขายไป เป็นไฟมินิโปรเจคเตอร์ธรรมดาเลยครับ ราคา สองร้อย กว่าบาทของถูกครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ ผมก็จะเอาตัวนี้แหละมาติดใส่รถคันนี้ของผมครับ แล้วก็เป็นสวิตช์สามทางนี่ครับ อุปกรณ์วันนี้ผมก็ไปซื้อเพิ่มมาละ ก็คือมีท่อหดนี่ครับ แต่ละขนาดแล้วก็มีสายไฟ ผมซื้อมาสองเมตรนะครับ แล้วก็ cable tie เอาไว้รัดนะครับ อุปกรณ์หลักที่เราจะได้ใช้ก็คือนี่ครับ มีรีเลย์ห้าขาครับ เอาไว้ต่อให้มันเอ่อเช็คไฟผ่านสวิตช์เนาะ คนจะได้มาเปิดสปอตไลท์เราเล่นไม่ได้ ต้องผ่านสวิตช์ก่อนถึงจะเล่นได้ ถึงจะเปิดไฟได้นะครับ นี่ก็เป็นซ็อกเก็ตของมัน ซ็อกเก็ตของรีเลย์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ที่เราจะต่อออกจากขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ผ่านฟิวส์ด้วย ตัวนี้จะเป็นแท็บฟิวส์นะครับ แท็บฟิวส์เอาไว้ต่อสวิตช์สัญญาณสัญญาณกุญแจนะครับ ออกจากตัวฟิวส์เพื่อไปหารีเลย์สั่งให้รีเลย์ทำงานนะครับ เราจะไม่ตัดต่อสายไฟที่ตัวรถนะครับ เราจะไปแท็บที่ฟิวส์รถเอาครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ซื้อฟิวส์มานี่ครับ ฟิวส์ห้าแอมป์มา อันนี้ก็เป็นเอาไว้ไปเอาไว้ไปต่อสายไฟแล้วก็คีบเข้ากับขั้วแบตเตอรี่ครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีตามนี้ครับ ทั้งหมดนี่รวมไฟแล้วหมดไม่ถึงห้าร้อยครับ มาดูกันว่าเราจะติดตั้งออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ครับขั้นตอนแรกเริ่มแล้วครับ ถอดไฟเบอร์ออก ถอดไฟเบอร์ ถอดไม่ยากครับ หาดูใน YouTube ช่องไหนก็ได้ แต่มันยากตรงที่ว่านี่ครับ กว่าจะสอดราวตากผ้าให้มันโผล่มารูนี้ได้ครับ อยู่น่าจะประมาณเกือบชั่วโมงได้ละ นี่ครับ สอดเข้าไปในช่องนี้ครับพอสอดเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเอาสายไฟที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้สามเส้นเนาะ ก็จะมีขั้วบวก ขั้วลบ แล้วก็ฟิวส์แท็บนะครับ หรือใครไม่อยากต่อต่อขั้วลบตรงนี้ก็ต่อที่แผงคอก็ได้ครับ มันเป็นแค่กาวเฉยๆเนาะแต่ผมจะต่อจากตรงนี้เลย ครับนี่ต่อจากบวกลบ แล้วก็ฟิวส์แท็บสามเส้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาสายไฟสามเส้นพันสายนี้แล้วก็ดึงกลับไปนะครับ นี่ครับ ดึงสายไฟโผล่มาด้านหน้าแล้ว ครับใช้สามเส้นนะครับ ระวังดีๆครับอย่าให้สายไฟมันหลุดเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะ งานเข้าอีก จนกว่าจะทำโผล่มาได้หรือใครอาจจะเซียนแป๊บเดียวก็ได้แต่ผม นานอยู่เหมือนกันกว่าจะทำโผล่มาได้ โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็มาต่อตามวงจรของมันนะครับ นี่ครับเราให้ดูทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้เราต่อเรียบร้อยแล้ว นี่ครับตรงนี้เราก็ใช้ฟิวส์ tap นะครับ ฟิวส์ tap แล้วก็ตอนนี้เราใส่ฟิวส์อันเดียวอันข้างล่างนะครับเป็นฟิวส์เดิมของรถนะครับ ฟิวส์ tap เสียบเข้าไปครับมันจะมีสองรูรูข้างบนนี้มันจะปล่อยไฟไป ยัง สายไฟด้านหน้าที่เราต่อไปนะครับแต่อันนี้คือมันจะต่อเข้ารถปกติอันข้างล่าง นี่ครับฝามัน เป็นอันมันจะมีกล่องเล็กนะครับ สามอันอันข้างล่างสุดมีเขียนว่าไฟ เอ ซี ห้าแอมป์ นะครับแล้วก็ดึงออกแล้วก็ฟิวส์ tap เสียบ แล้วก็ฟิวส์เดิมรถเสียบเข้าไปอันข้างล่าง นี่ครับสายแล้วก็ต่อไปข้างหน้าแล้วเนาะ แล้วเราก็นี่ครับ ต่อใส่สายบวกสายลบ ที่เราจะต่อเข้ากับรีเลย์ของเรานะครับนี่ครับผมก็ต่อใส่ก้ามปูเนาะ แล้วก็ขันน็อตออกแล้วก็ ก้ามปูหนีบไว้ สายบวกก็เหมือนกันครับ เรียบร้อยทำเหมือนกันต่อใส่ก้ามปูนะครับไม่เอาไม่เอาสายไฟไปพันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไฟมันยังไม่ปล่อยไปนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ฟิวส์นะครับ นี่ครับผมจะมีฟิวส์ จากไฟบวกจากแบตเตอรี่ไปด้านหน้าไปยังชุดไฟด้านหน้าอีกทีนะครับ นี่ครับนี่คือต่อด้านนี้เสร็จแล้ว เราก็จะปิดไว้เก็บสายไฟ เก็บสายไฟสวยแล้วก็จะปิดฝานะครับ หรือเสร็จก่อนแล้วค่อยมาปิดก็ได้นะครับเพราะฟิวส์เรายังไม่ได้ใส่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ คือเดินสายไปเฉยๆนะครับแต่ยังไม่มีไฟ ต่อไปเราก็จะไปทำด้านหน้าต่อครับ นี่นะครับสายที่เราต่อมาแล้วก็มาต่อเข้ากับซ็อกเก็ตรีเลย์เรียบร้อยแล้ว ซ็อกเก็ตรีเลย์นี้มันก็จะมีห้าขานะครับตามมาตรฐานทั่วไปเนาะ หมายเลขสามสิบนะครับเห็นไหมครับข้างล่างสามสิบก็คือขั้วบวกจากแบตเตอรี่นะครับไฟสิบสองโวลต์ นะครับ ขาแปดสิบห้านะครับแปดสิบห้านี้ก็คือเป็นขั้วลบครับจากแบตเตอรี่หรือว่าจากกราวของรถก็ได้นะครับ แล้วก็ขั้วทางด้านขวานะครับแปดสิบหกเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณ เอ ซี ครับคือ สัญญาณสั่งจ่ายให้มันครบวงจรให้รีเลย์มันทำงานนะครับ อันนี้คือก็เราต่อมาจากไฟ เอ ซี ก็คือไฟ สวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์กุญแจรีเลย์ก็ไม่ทำงานนะครับไฟมันก็จะไม่จ่ายออก ไปนะครับ นี่ครับไฟจะจ่ายออกสองขาครับคือแปดสิบเจ็ด สองอันไหมครับเห็นไหมครับข้างบนแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดครับ เราจะต่อตอนนี้ผมจะต่อแค่ขาเดียวเนาะอีกขาหนึ่งเราก็เอาไปไปใช้อันอื่นหรือมีอุปกรณ์อื่นก็ได้นะครับแต่ว่าไม่เกินสิบห้าแอมป์เนาะรวมไฟสปอตไลท์ของเราด้วย นี่ครับ นี่ก็คือตัวรีเลย์ นี่ครับ ก็เอาเสียบเข้าไป แล้วเราก็เนี่ยครับ สายที่ไฟมันจะออก แล้วก็เดิน ไปหาสวิตช์ เปิดปิดไฟของเราครับ แล้วก็ไฟที่จากสวิตช์แล้วก็ออกมาหาไฟสปอตไลท์ หรือแล้วแต่สูตรของแต่ละคนครับ แต่ผมต่อแบบนี้มันง่ายโอเคดี เรารอดูตอนเสร็จนะครับ ผมก็ลืมให้ดูเนาะตอนที่ผมต่อสายไฟจากรีเลย์เข้าไปยังสวิตช์แล้วก็เข้าไปยังที่ไฟสปอตไลท์นะครับ ส่วนมากมันก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราสั่งของมา ติดเองเนาะ สวิตช์ก็จะมีสามสายนะครับ ก็จะเป็นสายสีแดง สีน้ำเงิน สีดำนะครับ ตามของผมเลยเนาะ สีแดงนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไฟออกจากรีเลย์นะครับ แล้วก็ สายสีน้ำเงินกับสายสีดำนะครับ เราก็ต่อเข้าเนี่ยตามรูปนี่เลยดำต่อเข้าแดงของสปอตไลท์น้ำเงินต่อเข้าเหลืองของสปอตไลท์นะครับ แล้วก็สายดำของไฟสปอตไลท์แล้วก็ต่อเข้า ground โครงของรถ หรือว่าต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสวิตช์แต่ละคนหรือว่าไฟสปอตไลท์แต่ละคนสีอาจจะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องลองสลับสายไฟดูนะครับ เพื่อที่จะได้ไฟสูงไฟต่ำตามต้องการเนาะบางทีมันก็ไม่ตรงตามรูปนี้ ครับผมลอง DIY ปรับใช้กันดูครับ อาจจะเป็นแนวทางให้ได้ครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยครับ มาดูว่าเราติดไฟไว้ตรงไหน ครับเห็นหลายคนเขารีวิวว่าเขาติดไฟไว้ตรงนี้นะเราก็เลยลองติดตาม นี่ครับมันจะมีน็อต ก็แค่ขันเข้าไปแต่ว่ามันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้อยู่ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ้าวอันนี้เริ่มหมุนปิดอันนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยเช็คความเรียบร้อยอีกที ครับไปทรงก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่เราไปดูนี่ครับ เก็บสายไฟ เก็บสายไฟเรียบร้อย เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็เอากาวสองหน้าแปะไว้เนาะตัวกล่อง ของไฟ แล้วก็รีเลย์ก็แขวนไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ แขวนไว้แล้วก็ cable tie รัดไปอีกทีนึง ครับสายไฟก็พันเทปพันสายไฟเก็บเรียบร้อย ดูไม่รกนะครับ แล้วก็สายไฟเดินไปข้างหน้าอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ไฟอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้แล้วก็ใส่ฟิวส์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บสายไฟ เข้าไปให้มันเป็นระเบียบแล้วก็จะปิดฝา นี่ครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้ว แต่เราย้ายออกมาติดตรงด้านข้างนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่ติดอยู่ข้างในตรงเนี้ย แค่เอารถลงอะครับ มันก็โดนบังโคลนละ ครับ เราก็เลยไปหาเหล็กรูมา ครับพ่นสีดำ แล้วก็บิดนิดหน่อยให้มันเข้ารูปนี่ครับ ได้ทรงประมาณนี้เลย อ่ะดูกันในบ้านก่อนนะครับอันนี้คือ ไฟจากรถนะครับ อ่ะเราลองเปิดไฟสปอตไลท์ไฟต่ำ ครับสว่างขึ้นชัดเจน ลองไฟสูง นี่ครับ ไฟต่ำ ไฟสูง เราไปลองดูกันว่าจะแยงตาไหม ดูครับแยงตาไหมครับ ถ้ามันแยงตานี่ครับมันต้องลงมาต่ำๆตรงนี้เลยคอยดูนะ เนี่ยครับเริ่มแยงแล้วเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยคือแยงตาเลยต่ำๆในระดับเข่าอะครับ ระดับหัวเข่าเลย แต่พอขึ้นมาระดับ ปกติมันก็ไม่แยงครับ นี่ทีนี้มาดูไฟสูง ครับไฟสูงนิดเดียวก็แยงแล้วเห็นไหมเพราะว่านี้มันคือไฟสูง โอ้สว่างมาก ประมาณนี้ครับเราจะลองออกไปขับขี่ให้ดู นี่ครับตอนนี้ออกมาถนนจริงแล้ว อันนี้คือไฟหน้ารถธรรมดานะครับ นี่ไฟต่ำเห็นไหมสว่างขึ้นไหมครับ ไฟหน้ารถไฟสปอตไลท์ไฟต่ำ ไฟสูง นี่ครับดูครับสว่างมาก ประมาณนี้ อันนี้คือไฟเดิมของรถนะครับรถ Forza สามห้าศูนย์ตัวใหม่นี้ไฟค่อนข้างสว่างนะ สว่างในระดับหนึ่งเลยแต่พอดูเราเปิดไฟสปอตไลท์ของเรา เห็นไหมฮะ นี่คือสปอตไลท์ไฟต่ำเนี่ย detail ถนนเราจะเห็นขึ้นเยอะเลยแบบเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ยเวลาเราขับเร็วอ่ะ เราจะหลบหลุมได้นะครับ มาดูไฟสูง นู่นครับส่องถึงนู่นเลยเห็นไหม สูงส่องถึงไกลมาก นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป DIY ราคาถูกๆแบบนี้ มาให้ชมอีก นี่ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สองร้อยกว่าบาท